ชอบไลค์แชร์สวัสดีค่ะ เทคนิคปิดการขายได้ง่ายขึ้น เทคนิคสำคัญนะคะในการที่เราจะปิดการขายได้นั่นก็คือการตามหาความต้องการของลูกค้า เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อใดก็ตามที่เราสามารถจะตีโจทย์ในเรื่องความต้องการของลูกค้าได้อย่างถูกต้อง ก็จะทำให้คุณสามารถที่จะปิดการขายได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีเทคนิคอะไรมาฝากมาดูกันค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เข้าหาผู้มีอำนาจตัดสินใจซื้อก่อนที่เรานะคะจะไปปิดการขายลูกค้าสิ่งสำคัญนั่นก็คือการที่เราต้องรู้จักวิเคราะห์ลูกค้าของเราให้เป็นค่ะ ว่าลูกค้าของเราเป็นใครชอบสินค้าของเราไหมหรือว่ารู้จักหรือว่าเคยใช้แบรนด์อื่นอยู่ หรืออาจจะไม่เคยใช้สินค้าเรา แต่กำลังหาข้อมูลเพื่อเอาไปแก้ปัญหาในสิ่งที่เขาเป็นนะคะ และเมื่อเราเนี่ยวิเคราะห์ในเรื่องของลูกค้าเราได้เรียบร้อยแล้วว่าเขาเป็นกลุ่มไหน สิ่งสำคัญต่อมาก็คือเราจะต้องมีการเช็คด้วยว่าลูกค้าที่เราไปคุยเขามีอำนาจในการตัดสินใจซื้อไหม ไม่ใช่เราไปคุยกับคนที่ใช้แต่ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรามีการวิเคราะห์และดูแล้วว่าเขาเป็นกลุ่มที่สามารถตัดสินใจซื้อได้เลย ก็จะทำให้เราไม่เสียเวลาอธิบายข้อมูลสินค้าซ้ำๆนะคะ จนทำให้เราเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ และยังสามารถทำให้เราเนี่ยพูดเพื่อเสนอโปรโมชั่นหรือสิ่งที่จะทำให้คนมีอำนาจคนนั้นตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นค่ะ เทคนิคข้อที่สองนะคะ ปัญหาของผู้ใช้นะคะ หัวใจของการปิดการขายนะคะ นั่นก็คือการปลดในเรื่องที่เป็นปัญหาของลูกค้าให้ได้นะคะ เช่นถ้าเกิดว่าลูกค้าติดในเรื่องของราคา หรือในเรื่องของคุณภาพสินค้า ตัวคุณเองที่เป็นคนขายก็จะต้องสามารถที่จะตอบคำถามเหล่านั้นให้กับลูกค้าของเราได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณนะคะไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลหรือปลดสิ่งที่เป็นปัญหาลูกค้าได้แน่นอนว่าคุณก็อาจจะปิดการขายได้ยาก สิ่งนี้แหละค่ะเป็นสำคัญเลยที่จะทำให้คุณขายได้หรือขายไม่ได้ และก็จะรู้ว่าคุณจะต้องพูดอะไรกับลูกค้า เพราะฉะนั้นหาปัญหาของลูกค้าให้เจอนะคะ เทคนิคข้อที่สามนะคะ กระตุ้นด้วยเวลาซึ่งอันนี้นะคะเป็นสิ่งที่ยังคงใช้ได้อยู่เสมอนะคะ เป็นเทคนิคในการกระตุ้นให้ลูกค้านะคะเขาตัดสินใจที่จะซื้อสินค้ากับคุณได้เร็วยิ่งขึ้น โดยการกระตุ้นในเรื่องของเวลาจำนวนจำกัด หรือว่าในเรื่องของปริมาณ หรือแม้แต่การขอออเดอร์ลูกค้านะคะ โดยการบอกให้ลูกค้ารู้ว่าลูกค้าตัดสินใจที่จะรับตรงนี้ไปเลยไหมคะ เพราะว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยจะขายแค่เพียงอาทิตย์นี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ซื้อตอนนี้ อาจจะต้องรอของเข้ามาใหม่ในล็อตหน้า เพราะฉะนั้นตรงนี้ลูกค้ารับไว้ก่อนนะคะ การกระตุ้นแบบนี้นะคะ เป็นการจูงใจที่จะทำให้เขาตัดสินใจซื้อได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เทคนิคข้อที่สี่ค่ะ ใช้การรับประกันค่ะสิ่งที่ลูกค้านะคะ บางครั้งไม่ตัดสินใจซื้อ เพียงเพราะว่าเขารู้สึกว่าสินค้านั้นไม่คุ้มกับเงินที่เขาจะจ่ายไป ดังนั้นนะคะ ถ้าตัวคุณเองมั่นใจว่าสินค้าที่คุณใช้อยู่หรือขายนั้นมีคุณภาพที่ดีคุ้มกับราคา คุณต้องกล้าที่จะให้การรับประกันยกตัวอย่างเช่น ถ้าพี่ซื้อวันนี้นะคะไม่มั่นใจสามารถที่จะส่งคืนได้หรือว่าเคลมสินค้าได้ เพราะว่าสินค้าทุกตัวมั่นใจได้ว่าพี่ใช้แล้วเห็นผลแน่นอนค่ะ แบบนี้นะคะก็จะทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เทคนิคข้อที่ห้านะคะไม่กดดัน ซึ่งการที่เราจะขายให้กับลูกค้านะคะ แล้วเขาตัดสินใจซื้อด้วยตัวเอง นั่นก็คือจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่จะทำให้เขาไม่รู้สึกกดดัน และทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะอยู่ที่คำถามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไม่พร้อมซื้อตอนนี้ แสดงว่าเขาอาจจะซื้อแต่ยังไม่ใช่อาจจะมีปัญหาเรื่องเงิน หรือขอคิดดูก่อนนะคะ ในหลายๆครั้งเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาที่เขาไม่มั่นใจ และเมื่อเรานะคะเจอคำปฏิเสธจากลูกค้าเราควรที่จะต้องหยุดคิดสักครู่ เพื่อให้เขารู้สึกว่าเรานั้นฟังเขาอยู่นะคะ แล้วค่อยเสนอในเรื่องของคำถามเขากลับไปว่ายังมีส่วนไหนที่เขายังต้องการ หรือจะตอบสนองความต้องการลูกค้าได้บอกมาได้นะคะ และนี่ก็จะเป็นเทคนิคที่จะช่วยทำให้เขาบอกปัญหาเพื่อให้เราตอบได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมนำไปปรับใช้กันนะคะ